พอดครับในทดสอบ เราจะกินอะไรกันเนี่ย
เพราะเราจังหวะกัดขาแล้วดึงอ่ะ
กัดหัว
เออกัดขากับหัวได้แต่ขอให้จังหวะดึง
ไม่ต้องกัดหัว เราต้องกินขาก่อนนะฮะ
จังหวะดึง
มันคืออะไรเดี๋ยวมันคืออะไร
เอา
ให้ดูก่อนมันคือแมงดา
วิดีโอเต้
เออ อี
อีดอกกินแมงสาบเลยอ่ะ
เออเหมือนที่มันสาบอะโค้ช
แค่ขายอ่ะหา
เนี่ยรู้เรื่องกินผ่านจอ
หายไปแล้วครึ่งตัว
อาปากให้ดูอาปากอาปากถ่ายในปาก
โค้ชไปออกรายการวันพุธไป
น่าเกลียด
เอาปะไปกล้อง
ถ่ายในปากอยากเห็นว่าตอนที่มันโดนบดแล้วเป็นยังไง
ให้กล้อง
อีพี่จำรายการสมัยก่อนได้ป่ะสยองขวัญวันพุธอะ
อ่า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  อาปากอาปากอาปาก เออในตัวมันมีอะไรอ่ะ
ไข่
ไข่เลยเหรอ
ไข่แมงดาตาย
ไงไหนใครเป็นไงใคร
มันเหรอ
มัน
อุ้ย
มันมีขาอะไรกินไม่ได้อีหนอนยังพอไหวเหมือนเฟรนช์ฟราย
อีดอก
อี
อีดอกมันเป็นเอเลี่ยน
ปกติเขาก็กินแค่เนี้ยแล้วก็บีบไข่ออกมากินแต่ไข่
เอายาวๆนะ
นี่ก็ปกป้องตัวเองอยู่นั่นแหละ
เราไม่เคยกินทั้งตัว
ปกป้องตัวเองอยู่นั่นแหละ
เราเคยกินแต่ไข่มันดี
อร่อยปะ
อร่อย
นี่เป็นหญิงแทะแต่หัว
เออแล้วมันจะมีเนื้อตรงหัวอีก
กินทั้งตัวเลยหญิง
พอแล้ว
เอออีดอก
ไม่เอาขาทิ้งดิ เอาขาทิ้งกินแต่เนื้อมัน
ไหนกินอะไรบ้างมันกินอะไรบ้างอยู่ข้างในมีอะไรบ้าง
หมดแล้ว
ดูพรพจน์ลอดเคาะกินอะไรบ้าง
ไม่ต้องนามสกุลก็ได้นะ
ไปเออล้างปาก
อี
ไป